วันที่ 27 พฤษภาคม 2559 เวลา
แม่น้ำปลา
บ่าย 3:30ครับ วันนี้ผมมิสเตอร์ฮอสเซียเที่ยวสะใจจะทำ ผัดพริกใส่ถั่วผักยาวครับพอดีถั่วผักยาวที่บ้าน ปลูกแล้วมันออกมาพอดีกำลังอ่อนๆน่ากินเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปซื้อปลาแม่น้ำโขงกันก่อนครับ อุ้ย
อุ้ยพ่อ
เจ็บเลย
เจ้า
ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ตัวเล็กนี่ตัวนึงตัวเล็ก
เอาปุ๊บเอาขี้กับเกล็ดออก
เจ้า
แล้วก็ปาด
เดี๋ยวต้องปาดเนาะ
แล้วก็ปาดเจ้า
เจ้า
แล้วทอดไงเอาทำผัดพริกอ่ะ ผัดเองเป็นนะ
จุน้อยนะ
นี่ตัวน้อย
มาปลาน้อย
ปลาน้อย ตัวใหญ่ ปลามักใหญ่ ครับ ก็ตอนนี้เก็บภูมินาลีป้าวอนป้าวอนนี่มีอีกช่องหนึ่งครับครัวลาวสะใจไปลองดูด้วย เขากำลังถ่ายคลิปเก็บผักเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป เก็บถั่วผักยาวเหมือนกันครับ เพื่อที่จะมาทำผัดพริกนะครับ ดูบรรยากาศการ เก็บผักครับ ก็คือเวลาที่ ทำสวนข้าวโพดเนี่ย มันจะมีผักโขมขึ้น แล้วเขาจะเก็บผักโขมไปทำกิน กลับมาในครัวเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ มีเลยครับตั้งกระทะ ใส่น้ำมันไปครับ ทอดปลาก่อนครับปลานี้ต้องไปทอดให้มันกรอบๆทอดให้ค่อนข้างกรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไปเด็ดถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ ให้ลวกก่อนนะถ้าไม่ลวกก่อนแล้วใส่ลงไปจะเหม็นเขียวกินดิบส่วนดิบกินได้แต่ถ้าเกิดว่าจะผัด <coughs> พริกเนี่ยจะต้องลวกก่อนนะครับ สำหรับปลาที่กำลังจะไปนี่นะครับก็ให้ซาวเกลือก่อนครับก็ใส่เกลือลงไป ซาวเกลือนี่ เยอะไปหรือเปล่าครับ นันนี่เช่าปลาแค่นี้เหรอ ปลาแค่นี้ใช่ไหม แล้วเด็กกินอะไรเด็ก พอแล้วพอแล้ว ก็โอเคครับ ก็รอน้ำมันเดือดก่อนนะครับ ล้างมือก่อน โอเคครับก็ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วมั้ง น่าจะใช่ครับพอน้ำมันเริ่มเดือดปุ๊บเนี่ย เราก็หรี่ไฟลงหน่อยนะ ไฟกลางๆแล้วก็ทอดปลาครับ มันจะกระเด็นกระเด้งปะล่ะ ครั้งเดียวมั้ง 2 3 4หางมัน 5หัวครั้งเดียวพอครับ 6โอเคครับทีนี้ก็ รอที่จะมา เด็ด ถั่วฝักยาวอยู่ตรงนี้ครับ ไปดูเก็บภูมิทำสวนนิดนึง ผมทอดปลาอยู่ข้างบนแล้วก็ ตอนนี้ป้าวอกำลังเด็ดผักอยู่ครับมาดูนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
กำลังขุดดินด้วยมือ
เก็บภูมิเฮ็ดอย่างเห็ดภูมิ เฮ็ดอย่าง
แม่เจ๊ค่ะ
ฮะ
ขุดดินค่ะ
อะไรนะ
ขุดดินแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ยังบดเจ็ดครับ
คุณแม่ทำอะไรครับ
แม่ฝนเริ่มอ่อยแล้วนะ
เอาฝนล่มลงคุณพ่อเลยไปเก็บอันนี้ก่อนครับไปเก็บถั่วฝักยาวก่อนครับ โอ้คิดจะตกก็ตกเลย โหเร็วมากเลยครับ โอเคครับพรุ่งนี้เขาจะมาถางหญ้า ตอนนี้ก็ รกนิดนึงครับ ฝนตกแล้วเด็กๆ โอ้มัน เหี่ยว สอง ลวกครับพี่แจ๊ดบอกว่าลวกเมื่อกี้ผมโทรหาพี่แจ๊ดมา มีครึ่งป่ะเนี่ย 3 4โอ้นี่เยอะเว้ย เป็นเขาไม่อยู่เป็นพวงๆนะเนี่ยถั่วฝักยาว 5 6 7 8 9 8 9เรียบร้อยอะ9 อันพอไหมถั่วฝักยาว เยอะครับ พี่วอนเด็ดถั่วฝักยาวไปกินบ้านบางทีเยอะเนี่ย10 อันพอแล้วครับเยอะแล้ว หมดแล้ว <laughs> โอเค ขึ้นไป เตรียมตัวครับลวกแล้วก็เตรียมตัวที่ทำผักนั่นต่อไป เอกสารที่พาไปดูเด็กๆฝนตกซะนี่ ใช้ขาตั้งกล้องคือน้องแก้มครับ <laughs> ก็นี่ครับวิธีทอดปลาไม่ให้มันติดกระทะเนี่ยคือใส่เกลือไป ผมก็จะกลับครั้งเดียวพอครับ นะครับพอมันเลื่อนที่ได้ก็เลื่อนมาทางหัวบ้างนะแล้วเราก็จะกลับแล้ว เอาผู้ช่วยมาอีกอันหนึ่งนะครับ
ไม่เห็นหัวพ่อค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ ให้เห็นปลาก็พอลูก1 2ฮึบย่า นี่ครับเป็นไงครับสีสวยไหม นะครับมาทอดนี้ก่อนแล้วก็กลับหัวอีกทีก็จบ การจะเสร็จแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือนี่คือการลวก เรากำลังจะลวก ถั่วฝักยาว ไม่มีอะไรมากครับน้ำเดือดใส่ถั่วฝักยาวลงไป เดือดปุ๊บใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับไม่คิดอะไรมาก แล้วก็พอ ถั่วฝักยาวสุกก็ยกลง การผัดพริกเนี่ยจะต้อง ใส่ถั่วฝักยาวที่สุกแล้วถ้าเกิดว่า ใส่ถั่วฝักยาวที่มันไม่สุกเนี่ยพี่แจ๊ดบอกว่ามันจะเหม็นเขียวผมก็เลยต้องให้มันสุกก่อน แล้วก็นี้เดี๋ยวก็ผัดพริกอะไรก็ใส่ลงไปแล้วใส่นี่คลุกก็จบนะครับนี่รอแค่ว่า ปลาสุกแล้วก็นี่สุกก็พอนะรอแป๊บหนึ่งครับ นี่คือ ครัวสะใจครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็บอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วก็กำลังจะ ฝึกทำอาชีพใหม่อยู่ก็น่าจะสำเร็จรุ่ร่วงไป 50% แล้วก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปแล้วก็พออาชีพใหม่มั่นคงขึ้นนะครับก็คงจะออกเดินทางเหมือนเดิมได้แบกเป้เที่ยวตามใจปรารถนานะครับ เที่ยวไปทำ YouTube ไปแต่ไม่ได้หวังเงิน YouTube แล้วก็คือหวังแบบเที่ยวจริงๆเหมือนตอนแรกๆที่มิสเตอร์เซียออกเดินทางนะครับโอเคครับแป๊บนึงกลับมา ก็เรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ย ในส่วนของเนื้อเนี่ยเหลืองกำลังดีเลยนะ นี่ครับเหลืองกำลังดีเลยครับผมก็จะเอาตัวเนื้อออกก่อน นี่ครับ แล้วก็เอาหัวทอดต่อนะครับเพราะว่าหัวมันจะอาจจะยังไม่สุกนะฮะ ทอดต่ออีกแป๊บหนึ่ง นี่ครับน่ากินนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับ นี่
มาเก็บได้ง่ายเลย
น่ากินไหม เหลืองไหมเห็นเหลืองไหมอันนี้เราลวกเสร็จแล้วเราก็ถือไว้นะฮะตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วเดี๋ยวผมรีบทำจะได้นั่งกินกันนะ
ค่ะ
ผักก็ลวกเสร็จแล้ว แล้วก็นี้เอารอหัวสุกไปอย่างเดียวจบครับ แต่ที่การน้ำเทตรงนี้น้ำมันรั่ว
จริงเหรอครับ
ไม่เคยเข้าครัวเลยเช็ดออกให้หมดเลยลูก โชว์ซะหน่อย
มาเก็บ
น่ากินขนาดไหนเจ๋งไหม สุดยอดครับเหลืองๆนี้พี่แจ๊คบอกให้ทอดสุกๆแบบนี้ครับ
นะต้องลองกินแน่
กิน
เรียบร้อย
ไม่ต้องทำใจนะกิน
ก็จะทำพริกต่อครับตอนนี้ไอ้นี่สุกแล้วก็ออกไปครับโทษครับ
ครับ
กิน
ทำไมพ่อวิตามินเสียหมด
พี่แจ๊คบอกให้ลวกมันจะเหม็นคาวจ้ะ
เหรอ
จ้ะ ไม่เปิดเลย ก็ พริกแกงครับใส่ นั่นนี่อันไหนพริกแกงเผ็ด
มีตัวสือเขียนติด
ตัวหนังสือคือสวยเหรอ
ส้ม
แกงส้มไม่ใช่สวย นี่คือเผ็ด
ฮะ
พริกแกงสวยครับ ไม่มุกคุณพ่อนี่ทำให้น้องแก้มหัวเราะได้นะครับ อัชระเก็บไปจ้ะ อะไร ใส่ เปิดไฟครับ ใส่พริกแกงลงไปไม่มีอะไรมาก ผักพริกจ้ะ น้ำมันเยอะไปหน่อย ออกหน่อยได้ไหม
ไว้มะกรูดไหมพ่อ
เอาสูตรด้วยจ้ะ
แม่
เจียวน้ำมันครับ
นะ
แก้ลงมาถ่ายใกล้ๆไหมมันจะกระเด้งไหม
เมื่อกี้จะเอา แค่ฟาดไปแล้วกันแต่มีดที่ผมไม่จะมันออกนิดนึงแล้วกันเปลี่ยน
เจ็บไหมลูก
มีด มีดกด
เยี่ยมมากลูก
อืม
แม่แล้วมัน
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
มาแต่จริง มันก็ไหล
ตอนหลังครับน้ำตาลปี๊บนิดนึง
หลังที่เราจับอ่ะแล้วก็มันไปชนกับอันนั้นแล้วมันก็ลงไปที่อย่างของแม่ลงไปที่เอง
หอม
ให้มันหอมนิดนึงครับ
เออเบียร์น่ะวันนั้นไปใส่ช่องฟิตแล้วเอาออกมา
ให้ไปใส่
ไก่เปิดครับลองออก
เอะจะ ทำอะไรกินเพิ่มดีพ่อ
เอาปลาเอากบมาทอดหน่อย
เกลียดแล้วเหรอ
เดี๋ยว นี่ครับประมาณนี้นะฮะ ดีแก๊สลงครับ เอาแก๊สขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ต่อจ้ะเดี๋ยวมันจะกระเด็นลงกล้อง ครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ1ช้อน แล้วแต่ความชอบนะครับมากน้อย พี่แจ๊ดบอกว่าแล้วแต่ท่านชอบ ชอบเยอะก็ใส่เยอะครับ เรียบร้อยครับ แต่นาลีบอกว่าชอบให้ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึงได้ครับ จัดไปครับน้ำมันหอย เมกะเชฟ น้ำปลาเมกะเชฟเรากลิ่นหอมนิดนึงครับ น้ำตาลนิดนึงมันจะหวานคนละอย่าง
เก็บเงินค่าแม่ลูกเฮ็ดยัง
ใส่ไปเรื่อยแล้วผม
เข้ามาเข้ามา
น่าจะเรียบร้อยครับ สีสวยไหมแก้ม
สวยมากค่ะ
น่าจะโอเคนะ ชิมหน่อยไหมครับ เด็ดขาดมากสุดยอด เดี๋ยวนี้เสร็จผมจะทอดนี่ต่อนะครับที่ซื้อมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวที่ผมถ่ายคลิปไปดูตอนแรก เกลียด เวลาทำครัวเนี่ย ทางที่ดีเช็ดถูไปด้วยครับแม่บ้านจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดจะได้อ๋อ น่าให้ครอบครัวจังเลย ใส่เลยไหม ใส่ก่อนหรือใส่หลัง ใส่ก่อนท่านนาลีบอกให้ใส่ก่อนมันสุกแล้วไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้ครับ
ก็คลุกพร้อมกันก็ได้
โหน่ากินมากเลยครับสุดยอด
ก็ปลาดุกเค็มไหม
ไปดูเค็มมีเหรอ
มีจ้ะ
พ่อจะทำอะไร พ่อทำอะไร
ผัดพริกมาแก้มเก็บไว้ให้เด็กกินหน่อยไหม
เอาออกเลย2 ชิ้นก็ได้เด็กกินได้อยู่
กินได้เหรอ
กินได้ไหมแก้ม
กินได้ค่ะ โอ้โห กินได้ก็เจ้า
เราเรียบร้อยอ่ะจากสำตก
พ่ออันนี้ใส่ไหม
สำตกอยู่ไหนจ๊ะ
ใบมะกรูด
ใจเอามาเตรียมเลยจ้ะใส่เลย แค่หันมาดูขันโตกนี้ที่ขวามือของพ่อ โอเคหันกลับจ้ะ ไม่ใช่หั่นฝอยเลยจ้ะหั่นฝอยๆเลย ดีก่อนครับเพราะว่าต้องใส่มะกรูดหั่นฝอยจ้ะ ฝอยละเอียดยิบ
หอม หอมมาก
เรียบร้อยครับ นี่ก็ ใส่มะกรูดก็เป็นเสร็จพิธีครับ
เต้นพ่อมีดอันนี้ ปะมะกรูดเข้าไปเข้า
แค่ไว้นี่เอง
เหลือเชื่อ พ่อ
เรียบร้อยครับ
กันเออน้องขึ้นมากินข้าวลูก
หอมมาก
ตักแจกครับ
เก็บขึ้นมาเข้ากันแล้วมือเลยกันอีแปลงขึ้นมาค่อยเนาะ นั่นค่อยเลยกันก่อนเดียว มันไปกินข้าวแล้ว
เรียบร้อยครับอุ้ยฟ้าร้อง
อะไรขึ้นมา
มาแล้วครับ
อารมณ์แล้ว
ผัดพริกปลาน้ำโขงใส่ถั่วฝักยาวบ้านเราเอง ยอดน่ากินไหมน้องแก้ม
น่ากินมากค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เขียดที่ผมซื้อมาเนี่ยถุงละ50 บาท วิธีเทคนิคทอดเขียดผมไม่มากคืออย่าใช้ไฟแรงครับให้หรี่ไฟกลางๆถึงเกือบไฟอ่อนเกือบไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่เขียดลงไปอุ้ยน้ำมันยังไม่เดือด แก้มช่วยพ่อเทไปหน่อยลูกเทไปลูก
เทหมดเลยเหรอคะ
ครับผมค่อยๆจับใส่หรือเทก็ได้ นี่ฮะมีลูกมือครับง่ายขึ้นครับชีวิต นี่ขอทัพพีเลยจ้ะตะหลิว
น้องอยู่ไหนล่ะกัน
พี่กันนี่แม่
ฮะ
ใครมา
ให้มา
แก้วตะหลิวตัวยีพ่ออันนึงอันไหนก็ได้นะ ที่แกงก็ได้นั่นแหละอีกอันนึงอันใหญ่ๆไปเล็กๆซ้ายมือซ้ายมือ นั่นแหละจ้ะจ้ะจ้ะ ข้อสำคัญคือต้องคั่วเรื่อยๆเลยครับคั่วเรื่อยๆ ไม่งั้นจะไหม้ครับมั่วคั่วไปคั่วมานะ น่าจะฮะ
เด็กมาขายผักกูด
อ๋อดีผัดดีผัดผักกูดใหม่ๆเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ เก็บได้เหรอคะ
จ้ะ นะครับ50 บาทก็ได้ประมาณ50 ตัวตกตัวละบาทนะครับ แต่ว่าฝ่าจะจับได้ทีละตัวโหเขาส่งกันไป เขายากพอสมควรนะ คั่วนานไม่ดีมันจะกรอบครับเพราะมันแห้งอยู่แล้วแห้งมากๆ
โอ้ยิ่งไม่เห็นหัวพ่อเลยค่ะ
ไม่เป็นไรฉันแค่ลงมาถ่ายใกล้ๆเลยก็ได้อีกแป๊บนึงลูกพอแล้ว นี่ครับ ข้อสำคัญคือต้องกลับสม่ำเสมอกลับเรื่อยๆกลับบ่อยๆอย่างนี้เลยครับ อย่าหยุดมือนะไม่นั้นมันจะไหม้ครับ นี่นะครับ
แข็งหมดเลยเนี่ย
เอาเขาเรียกว่าอะไรมะอะไรนะ มาอย่าง มะแขวน
บแมน
ไม่ใช่เชอร์รี่อ่ะมันไม่ใช่สตรอเบอรี่มันคือ
แข็งมาก
บแมนคืออันบลูเบอร์รี่
อะไรไม่รู้ บลูเบอรี่ไม่ใช่มันมีชื่อภาษาเจ้าภาษาเราเรียกอะไร
เออมักอันนี้ก็ลืมซื้อมักนี้ก็
ทำประวันนี้ เนี่ยครับที่ผมซื้อมา10 บาท พี่กรพี่วพี่กันเอาใส่กองของเก็บภูมิมาแช่เฉยเลย
อ้อยแข็งมาก
ไร้สาระจริงๆ
เออแกมมาปิด
เรียบร้อยครับก็ เอากบมาใส่ นี่ครับท่านผมก็เรียกกบน้อยฮะหรือเขียดก็ได้ น่ากินไหมครับจริงๆแล้วจิ้มน้ำพริกศรีราชากินโอ้สุดยอดเลย แต่ที่นี่ไม่รู้ว่าจะจิ้มหรือเปล่าไม่เห็นมีน้ำพริกศรีราชา ตัวนี้มันจับดีเหลือเกิน เรียบร้อยครับมื้อนี้ น่ากินครับโอเคเดี๋ยวยกไปหน้าบ้านครับ
ชอบเสีย
ก็มีการไปแช่ในกองเฉยเลย
ใช่ครับ
มันควรจะเอาอย่างอื่นไม่ใช่เอากองแช่ลงมันเสียดายของมันพัง
เอาบัวมาให้แม่หน่อยไป
ที่หลังเอาอย่างอื่นแช่ลูก
ชอบอะ โอ้โหน้ำแข็ง
นี่ครับก็เป็นมันเป็นเชอร์รี่มันเป็นมะเกียง
แกมเอา ไม่ใช่มะเกียง
มะกง
ไม่ใช่
มะกัง
แกมให้น้อง
มะกุ๊กมะกิ๊ก มะกุ๋ย อย่างก็บรู้
เพิ่งมาเก็บกัน
เอามาเก็บ
พ่อเผ็ด
มาเก็บนี่เองครับ
พ่อวันนี้เผ็ดเลย
เผ็ดเหรอ ก็ใส่พริกเท่าที่เหลือทั้งหมดเลย ก็น่ากินครับนี่ครับเป็น
อร่อยแต่เผ็ดเด็กกินได้ไหมเนาะ
10วัน
ผัดพริก
ช้อนใหญ่2ครับ
เรียบร้อยครับ
ช้อนเล็ก2 4พอดีครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเขียดทอดนะครับ
กินข้าวนอนเจ้า
แล้วก็นี่เป็นมะอะไรที่ผมจำพี่การตอนเขาขายเขาบอกว่ามะอะไร
เชอรี่ป่าแล้วมั้ง
ไม่มันมีอีกอย่างอีกชื่อนึงอ่ะ
ไม่ใช่ จำไม่ได้
ชื่อเรา คุณพ่อแข็งเหมือนไอติมมาก
กินได้เลยลูกอร่อยไหมล่ะตัวเองทำ
มันจะทำเป็นไอติม
อร่อยครับ
<laughs> อร่อยไหมครับน้องแก้วอร่อยไหม
เปรี้ยว อร่อยค่ะ
คุณแม่อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้ะ
เปรี้ยวอ่ะ
ครับผมกินเขียดครับ
เดี๋ยว ถ่ายหนุ่มโบราณ
กรอบไปหน่อย
เนี่ยกรอบดีกรอบดี
เกือบกรอบ เหรอ เขียดกรอบ อร่อย
นี่แม่เขียดบิน ลาลาลาสินไทย
เก็บภูมิโยนแล้วลงไป
อย่าเรื่องหินครับ
เอามากินกบแล้วเนี่ยนะ
แต่เขียดเค็มมากเลยนะ เค็ม
ข้าวเหรอ
มากินขากบมา
มันเก็บข้าวแล้วมาเก็บ
อร่อย กินแล้วเหรอ
กินเลยกินเลยต่อ
นี่ก็ยัง
กินแล้วมาเก็บข้าวแล้ว
เปรี้ยวอ่ะ แต่เหมือนไอติม
แต่จะเอาไม่กิน
เหมือนไอติมมะนาว
เอาทำเป็นเหมือนกินน้อยแต่ว่ามาแกะกินของทางคนอื่นเนาะ
ปลา
กินเถอะยังไม่
ทำเป็นไม่กินข้าว
แต่กินแล้ว
กินแต่กับ
มันกลัวอ้วนหรอกกินเลยอะ ก็น่าจะอร่อยมากเลยครับเพราะว่าผมดูแล้วน่าจะโอเคเลยสีสันโอเคเลย
อร่อย
อร่อยมากขอใจชอบ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเพราะแบตมันใกล้จะหมดแล้วครับแป๊บหนึ่งนะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับกับบรรยากาศของครัวสะใจนะครับคุณขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ ต้อนรับการกลับมาอย่างดีเยี่ยมนะครับทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยยอดคนดูมากแล้วก็ ทำให้มียอดเงินดูขึ้นไปอีกครับก็ดีครับทำให้มีกำลังใจซื้อกับข้าวนะครับ <laughs> โอเคครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ อร่อยไหมจ้าน้องแก้ม
อร่อยค่ะ
มีคนชมน้องแก้มเยอะมากเลยนะโอ้น้องแก้มสวยจังเลย
มากินข้าว
พี่กันหล่อจังเลย
ไปศัลยกรรมมาแน่นอนศัลยกรรมมา
เก็บผมซนจังเลย
ไอ้การดำปลา
กันกินข้าวอยู่
ไม่ใช่เวลากินข้าวลูก
ไอ้การดำปลาแล้ว ไอ้การดำปลา
อร่อยไหม
กินไปแล้วมันเหมือนไอติมมะนาว
ขออนุญาตลองชิมนะผมมาทำเองไม่ได้ชิมเองที
กินปลา
ดูครับ
เห็นไอ้ของหวานนั้นอยากกินของหวานเย็น
น่าจะอร่อยนะฮะนี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ กินไม่ต้องสนใจมัน แล้วก็เงียบไปเอง
อุ้ยตุ๊กแก
ตอนเด็กสองครับ
เก็บขนาดเห็นนะอุ้ยนก
อร่อยครับอร่อยมาก
ไอติมเชอร์รี่ก็อร่อยนะครับ อย่าลืมซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น
นะฮะเงียบแล้วไม่มีใครสนใจก็เงียบไปเอง
อุ้ยนก
อันนี้ตัวเบี้ยวหน่อย อันนี้แม่อันนี้อยู่ค่ะ กบมาเล่น
เดี๋ยวค่ะ
กบโยคะ
พอเดี๋ยวว่าตัวมันเองเลยอุ้ยอุ้ยแม่
คุณพ่อ
หุยกิงเล่น เก็บพูดไม่ใส่เก็บพูดไม่ใส่
ตะวอนไปมัน ก็บอกมันไปให้ตะวอนดูไป
เจ้าไปเลยจ้าไปเลย
คุณพ่อครับกบกำลังวิ่ง
เลือกขึ้นแล้ว
นี่ถ้ากบวิ่ง เล่อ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 กระต่อย
นี่ค่าอะไร
เขาอีกไหม
แค่หนึ่ง นี่กบกำลังว่ายน้ำ
นี่ค่ะ
นี่กบอะไร
รู้อะกบโยคะ เกบเต้นบัมเล่
เนี่ยเหรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แก้วหนึ่งอ่ะ
มันเดินท่าหมา
กบสลิด
ไหนอะไรกบสลิด
น่ะดูมันเดินแล้วมันก็
เดินเหมือนดาราครับ
กบเดินแบบลูก
ไม่เหมือนกับมันหักคอมันเหมือน
นี่เรากำลังมีความสุขกับความตายของกบอยู่หรือเปล่า <laughs> บาปกรรมนะเนี่ยลูก
มันทำท่าอย่างเงี้ยค่ะพ่อ เด่น แต่มากกบอื้อ
อร่อยไหมกับข้าววันนี้เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากนะ
ถั่วฝักยาวนี่ของบ้านเราเองนะรู้ไหม
เอาเหรอคะ
ก็พ่อลงไปเด็ดมาข้างล่าง
นี่ค่ะพ่อ
ผัดพริกถั่วฝักยาวอร่อยไหมลูกชมให้พ่อชื่นใจหน่อย
พี่แดง พ่อครับเดี๋ยว
อร่อย
นี่อุลตร้าแม
สุด สุดหัวใจเลยค่ะ
น
กับอุลตร้าแมน
มันก็ว่าเป็นกบกระโดดซ้ายมากกว่าครับ
เหรอ
แบบจะไปช่วยเพื่อนตกน้ำ
นี่แม่
ระวัง
กินกินไปกินไปนี่เด็กกินข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวร้อนไหม
ไม่ร้อนนะคะ
อุ่นครับ
อุ่นๆนะครับ คุณแม่
ต้องรอว่าคุณแม่อ้วน
พยายามไม่กินข้าวเย็นเพื่อจะกินของหวานแบบนี้ครับ นักกินที่ผมซื้อจากตลาดนัดท่าเจริญนะฮะ
วันเสาร์
ตลาดนัดวันเสาร์อะท่าเจริญ
สถาน
ตลาดสถาน ชื่อวันอะไรมา
นะคะ ไม่รู้อยากพูดไปเรื่อยครับพ่อ
เหมือนกองแก๊งหน่อย
สวย
เกียร์ทอดเทียบพี่คนนี้ ผมบอกว่าไปเอาไปทุกคนแม่
นี่เขาเรียกว่าเชอรี่ป่าครับ อุ้ยตกใจหมด ตอนแรกนึกว่าคุณพ่อไปตกกดน้ำ
ไปไม่เข้าเลย
คุณมันเถอะไม่รู้หรอก
แม่บอกอ้วนแต่แม่พอมันบอกแกง
ตามกิน
ปั่นก็ปั่นก็ขั้นครั้งก็เหนื่อยแล้วแม่
ไอ้ภูมิน้องโกะ ไอ้ภูมิ นอนได้ลูกนอนนอน
วัน100อร่อย